รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood variety
อ่ะคุณผู้ชมดูวิธีทำ Please start now.
Okay, we have here
Water.
water.
Yes.
Okay.
ต้มน้ำจะเยอะแยะ
Cauliflower.
อ๋อดอกกระหล่ำตัดเป็นช่อๆ We have to cook until it's soft.
Boil. Quite soft, yes.
อ๋อต้องใส่ไปต้มจนกระทั่งมันนุ่มเลยนะ Salt.
Salt, need not.
ใส่เกลือนี่น้อย ไม่น้อยแล้วตำเป็นตำกำใส่เยอะเชียว โอเค
Okay.
Then
This is a tempura flour.
you want to cover?
Yes, thank you.
อ่ะโอเค Welcome. ครอบไปซะก่อนมันจะได้สุกเร็วขึ้น Tempura flour.
Flour, yeah.
อย่าใช้แป้งสำหรับทอดกรอบทั่วๆไป Dilute with a little bit water. ใส่น้ำนิดหน่อยนะคุณผู้ชม พอเปียกๆ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน
ละลายพอเข้ากันใช้แป้งนิดเดียว โอเค What are you going to do?
I got the fish.
Oh, yeah, white snapper fish.
Yes.
Yeah. เขาจะใช้เนื้อปลากระพงขาว
Okay, sl- slice like little fingers.
ตัดเป็นชิ้นยาวๆนะคุณผู้ชม เล็กๆ skinless
Yeah, no skin.
อ๋อเขาไม่เอาหนังนะคุณผู้ชมเอาเฉพาะเนื้อ
Bit, little bit salt.
อ่ะใส่เกลืออีก Salt on the fish. เอาโรยเกลือ
Yes, and pepper.
อ่ะพริกไทยอีก คุณพระคุณเจ้าทำไมเขาไม่ใส่ก่อนนะที่ไม่เข้าใจมันใส่ในกระมัง โอเค โอเคโอเคค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็ใส่เกลือพริกไทยลงไปบนบนเนื้อปลา เสร็จแล้วก็แช่แช่ลงไปในแป้งที่ละลายน้ำไว้
Okay.
อ่า then แล้วก็จัดการ ทอด you have roll
Hot oil, vegetable oil.
cook เสร็จแล้วก็หย่อนลงไปเอาทอดเป็นเส้นๆ ยาวๆ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน
Can be prawn,
Yeah, you can do prawns.
crab meat, oyster.
I think the fish is better because it has softer texture.
อ๋อปลาจะดีที่สุดจะได้เนื้อนิ่มๆ We have to fry until it's turned to brown color or crispy or just only cook?
Yes, slightly brown. Uh, cook slightly, slightly brown.
Light slightly brown จนเหลืองอ่อนๆนะคุณผู้ชมนะ And then how about this one, the mixer?
For the cauliflower, once it's cooked,
Or blended? อ๋อ
blend to fine.
ก็ต้องเตรียมโถไว้สำหรับบดดอกกระหล่ำด้วยนะ โอเค
Okay.
อุ้ยสีเหลืองอ่อนๆนะคุณผู้ชมไม่ถึงกับเหลืองน้ำตาลมาก it's okay แล้วน่ากินมาก
Mm-hmm. Okay.
And then how about the this stove turn off?
This finish, yeah.
Finish นะ ดูหม้อใบนั้นสิ I think cauliflower is done นะ How to check? I think it's cooked อ่ะ
A little bit more. No, a little bit. It's a bit.
โอเค ถ้าหากกดลงไปแล้วมันยังไม่ขาดจากการต้องต้มหน่อยนะ If it's not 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 really cooked, what happens? Smelly?
No, the texture is harder.
ก็รอให้มันสุกนิ่มซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เอามาปั่นนะคุณผู้ชม
Many people don't like it how it smells.
อืม ต้มนานหน่อยกลิ่นมันก็จะหอมชวนรับประทานด้วยแหละ Finish ฮะ
Now,
เอาละสุกแล้ว
this one cook.
โคกละเราก็ตักเฉพาะเนื้อ ดอกกระหล่ำใส่ลงไปในโถ A little bit water, never mind อ่ะ
A little bit, and I
Now we uh, the the soup still use the water.
uh, a little bit we put here. Depends for the
Oh, all the less the one, so I turn off the stove อ่ะ
no, yeah, you turn it off.
ปิดไฟซะ น้ำต้มกระหล่ำใส่ไปนิดนึงจะได้ปั่นง่ายนะ
And a little bit of butter.
อ๋อใส่เนยลงไปนิดนึงอ๋อ a little bit butter พอเดียนเพิ่งจะทราบว่าเวลาบดเขาต้องใส่เนยนิดนึงนะคะ Then
Then salt and pepper.
salt and pepper
A little bit.
โอ้ตายแล้วใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปในนี้ด้วยตกลงจะกินกันในนี้เลยหรือไงคะเค็มเกลือนิดเดียวแต่ขี้มือเยอะนะคะค่ะเสร็จแล้วก็ปิดฝา Turn on the machine.
ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึง
I think it's okay. So what to do?
Okay now?
Another pot. A bowl.
No, the plate.
Oh, ready to eat?
Yeah.
Oh, really?
Yeah, this is cream soup.
My God! กินได้แล้วนะคุณผู้ชมที่นึกว่าต้องไปต้มต้มอะไรกันอีก ตายแล้วกินได้แล้วจริงเหรออืมไม่ตายแล้วจริงหรือเปล่า
It's a cream soup.
Yeah, like the cream อะ but no cream. อ่ะซุป
Mm.
I prepare the soup bowl special design for you.
Thank you very much.
อุ๊ยตาย ซุปอะไรกัน ข้นครัก Very thick นะ Are you sure?
Mm.
It's a cream อ่ะ It's not soup.
It's cream, cream.
Cream, cauliflower cream. อ๋อ ต้องวนๆ เสิร์ฟได้หน่อย ติดช้อนกับติดกระมัง หายวายวอดไปข้อนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ Fish แต่งให้สวยด้วยปลากระพงทอดกรอบ สุมเป็นภูเขาเหลากา โรยหน้าด้วยขนมปังโกตง What you call โคทงกับคูทงโกลตน
Croutons.
แล้วก็พาสลีย์สับ
Parsley, yep.
โอ้เลยเสร็จแล้วเหรอ
Yep.
So before eating also have to be
Yeah, you can.
เออ
Up to your taste.
ตายแล้ว น่ารับประทานนะคุณผู้ชม สงสัยต้องชิมซะแล้วสิ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood variety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม